ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Vita Coco The Coconut Grove นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการรับของฟรีทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเป็นแต่ละอันแต่ละอันนะแต่เรามาเริ่มอันแรกกันเลย ซึ่งวิธีการรับของฟรีชิ้นแรกนะครับ ให้เรามาตามลูกศรตรงนี้นะครับนะ ให้เราเข้ามาตรงร้านขายมะพร้าวตรงนี้นะครับ ขายน้ำมะพร้าวแหละ เราจะเจอคนขายอยู่ตรงนี้ให้เราทำการกดคุยนะครับ และเราทำการกดปุ่ม next ไปเรื่อยๆ และให้เราทำการกดกากบาทนะครับ ปิดนี้นะ ต่อมานะครับให้เราตามหาพื้นที่ว่างในการเพาะปลูกเมล็ดตัวมะพร้าวนะครับนะ ก็ให้เราหาจุดที่มันไม่มีชื่อผู้คนนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ว่างให้เราทำการกด E ค้างไว้นะครับ โอเค เมื่อเรากด E ค้างไว้แล้วเนี่ย ให้เรานะครับหยิบตัวบัวรดน้ำนะครับ ให้เรามาตรงต้นไม้ตรงนี้ ให้เราทำการกด E หนึ่งรอบนะครับ และให้เราทำการกดใช้ไอเทมอันที่สองนะครับนะ ซึ่งน่าจะเป็นที่ตักแหละนะครับ กดที่ตักแล้วก็ให้เราทำการกด E อีกหนึ่งรอบนะ เมื่อเรากด E แล้วเนี่ย ให้เรามาปลูกตรงนี้นะครับนะ ให้เรากดเลือก แล้วก็เราก็จะได้ตัวของฟรีชิ้นแรกมานะครับนะ ก็วิธีการรับของฟรีชิ้นแรกก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฟรีชิ้นที่สองกันเลยนะครับนะ ของฟรีชิ้นที่สองนะครับ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนกดตรงรูปแผนที่ที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับนะ ให้กดไปเลยนะ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ให้เรากดตรงรูปวอลเลย์บอลตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วเราจะถูกวาร์ปมาในด่านวอลเลย์บอลนะครับ ให้เราหาลูกบอลและทำการกด E นะครับ เมื่อกด E แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเดาะบอลนะครับ ให้ได้ครบ สองร้อยสามสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ point นั่นเองนะครับ ก็ให้เรากดคลิกให้มันโดนไอตัวเส้นสีเขียวนะครับนะโอเคนะครับ เมื่อเราเล่นจบแล้วก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ วิธีการรับของฟรีชิ้นที่สองก็มีเพียงเท่านี้นะครับ รับง่ายมากๆเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของฟรีชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ของฟรีชิ้นที่สามนะครับ ให้ทุกคนตามผมมาที่น้ำตกนะครับ ก็ให้ตามมาเลยเมื่อเรามาถึงให้เราเข้ามาด้านในนะครับ มันจะเป็นเขาวงกตนะ ให้ทุกคนตามผมมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอตัวน้ำมะพร้าวอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกด E เพื่อเอาของได้เลยนะครับนะ ก็ตอนนี้เราได้ของฟรีชิ้นที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของฟรีชิ้นต่อไปกันเลย ของฟรีชิ้นที่สี่หรือของฟรีชิ้นสุดท้ายนะครับ วิธีการรับก็คือให้ทุกคนกดตรงรูปแผนที่แล้วก็ให้ทุกคนกดปุ่มตามผมมานะ ก็เมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราก็จะถูกวาร์ปมาที่สนามเปตองนะครับ ให้เราหาที่ว่างๆและทำการกด E ค้างนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราทำการกดตรงปุ่มสีเขียวๆนะครับนะ กดไปเลย เมื่อเรากดเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ กดไปเลย เรียบร้อยนะครับนะ เราเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งภารกิจนะ ต่อมาให้ทุกคนกดแผนที่และให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่
จุดทำโยคะนะครับนะ ให้เราทำการกด E ค้างไว้นะครับ เมื่อเรากด E ค้างไว้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอนี้มานะครับนะ ให้เรารอไอ้วงกลมมันหดเล็กลงก่อนนะครับ แล้วเราทำการกดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ กดไปเลย โอเค เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำภารกิจที่สองเสร็จนะครับ ให้ทุกคนกดตรงรูปแผนที่เหมือนเดิมแล้วให้กดตามผมมาตรงจุดวอลเลย์บอลตรงนี้นะ กดไปเลย ก็เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนหาตรงจุดที่มันมีลูกบอลว่างๆนะครับนะ ก็เมื่อเรามาตรงจุดที่มีลูกบอลให้เราทำการกด E นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรากดตรงปุ่มสีเขียวหนึ่งรอบและให้รอลูกบอลตกนะครับ เรียบร้อย ก็เสร็จไปอีกภารกิจที่สามนะครับนะ ต่อมาให้ทุกคนกดตรงรูปแผนที่แล้วก็ให้มาตรงจุดตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ เราก็จะถูกวาร์ปมาตรงนี้นะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ทุกคนมาตรงจุดที่มีเกมปามะพร้าวนะครับ และเราทำการกด E กดปุ่มทอนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวเกมมันจะจบนะ โอเคนะครับ เมื่อเกมจบแล้วเนี่ย ให้เรามาตรงจุดที่มีปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ แล้วให้เราทำการเดินไปเหยียบไปเลย เมื่อเราเหยียบแล้วเนี่ยเราจะถูกวาร์ปมาที่ obby นะครับ ให้เราทำการเล่น obby ไปเรื่อยๆนะ ก็คือให้เรากระโดดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงตัวปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ กระโดดเหยียบไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเรากระโดดเหยียบเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานะครับกดรูปแผนที่ตรงด้านล่างเหมือนเดิมนะ และเราทำการกดตรงปุ่มสุดท้ายปุ่มตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราก็จะถูกวาร์ปมาตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกด E ตรงนี้ไปนะ แล้วเราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับ ก็วิธีการรับของฟรีทั้งสี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ